สวัสดีครับ วันนี้ drivingplace.com มีโอกาสสัมผัสกับ eco car รุ่นล่าสุดครับ Suzuki Swift GL Max Edition ครั้งนี้ครับเรามาอยู่กันที่สนาม Motor Sport Park Suvarnabhumi ครับ เราจะสัมผัสรถยนต์รุ่นนี้ครับ ในรูปแบบของการขับขี่แบบ Gymkhana ครับ
รูปแบบของการขับขี่ก็จะเป็นการทดลองขับในสนาม มอเตอร์สปอร์ตครับ ก็จะมีในเรื่องของโค้งกว้างๆ แคบๆ สลับกันไปนะครับ รวมถึงทางทีมงานเขาก็จะ set pylon นะครับ ทั้ง lane change นะครับ ให้เราบังคับควบคุมรถครับ ลองดู feeling ในการควบคุมรถนะครับ ความคล่องตัวในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่า Suzuki Swift รุ่นนี้ครับ จะตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบของมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ได้ดีขนาดไหนครับ เรียบร้อยครับสำหรับการทดลองขับในรูปแบบของสนาม Gymkhana นะครับที่ Motor Sport Park นะครับ เมื่อกี้นี้ครับผมแทบไม่มีโอกาสได้อธิบายในเรื่องของสมรรถนะเลยนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาในการขับขี่เนี่ย รถรุ่นนี้ครับก็ยังตอบสนองในเรื่องของอัตราเร่งนะครับรวมถึงการควบคุมรถการทรงตัวต่างๆครับเมื่อเราเข้าโค้ง นะครับในเรื่องของโค้งลักษณะต่างๆเนี่ยรวมถึง สลาล่อมเลี้ยวในพื้นที่จำกัดนะครับที่เขามีการตั้งไพลอนบีบเปลี่ยน lane change บ้างนะครับแล้วก็ มีการหักหลบสิ่งกีดขวางบ้างเนี่ยถือว่ารถรุ่นนี้ครับก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวนะครับควบคุมรถง่ายครับในพื้นที่จำกัดนะครับแม้เราจะไปด้วยความเร็ว